TIMI T สามสิบเอ็ด สมาร์ทโฟนสุดคุ้มปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่องเดียวจบครบทุกการใช้งานเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ TIMI รุ่น T สามสิบเอ็ด ที่รอบนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีการอัปเกรดมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของดีไซน์ที่ทำออกมาได้โดดเด่น และสเปคที่ให้มาแบบจัดเต็มมากกว่ารุ่นที่แล้ว โดยรุ่นนี้จะมาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดสาม นิ้ว แบบ ไอ พี เอส ที่ให้สีสันความคมชัด และประสบการณ์การใช้งานที่ดีกว่ารุ่นที่แล้ว ด้วยชนิดหน้าจอแบบ สองจุดห้า ดี แถมขนาดหน้าจอก็ใหญ่สะใจ เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไว้ดูหนัง ดูซีรีส์ หรือต้องการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆบนหน้าจอที่กว้างขึ้น แถมตัวนี้การทัชก็ต้องบอกเลยว่าลื่นกว่าเดิมมากๆ ไม่ว่าจะปิดเปิดแอป ปัดซ้ายปัดขวาแอปพลิเคชันก็ลื่นไหลและเนียนตาสุดๆ ด้านของดีไซน์ตัวนี้ก็ทำออกมาได้โดดเด่นมากๆ ด้วยการตัดขอบตัวเครื่องให้มีความบาง และจุดโค้งมนเพียงเล็กน้อย ทำให้feeling การจับถือค่อนข้างกระชับมือ และรู้สึกพรีเมียมมากเลยทีเดียว โดยรุ่นนี้จะมีมาให้เลือกด้วยกันถึง สี่ สี ไม่ว่าจะเป็น Iron Grey Gold White Sea Blue โดยด้านบนของตัวเครื่องจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Micro ยู เอส บี และพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า โดยด้านข้างของตัวเครื่องจะมีปุ่มปรับเสียงและปุ่ม power งานประกอบต้องบอกเลยว่าดีเยี่ยม ระบบปฏิบัติการเป็น Android เก้าจุดศูนย์ ที่รองรับแอปพลิเคชันบน Play Store อย่าง Facebook Line YouTube Netflix แอปธนาคารทุกธนาคาร หรือแม้กระทั่งแอปเป๋าตังก็สามารถใช้งานได้ ในด้านของสเปคนะครับ จะมาพร้อมแรม สี่ กิก โดยความจำ Storage หกสิบสี่ กิก และยังสามารถเพิ่มในส่วนของ Micro เอส ดี Card ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เรียกได้ว่าเก็บไฟล์รูป หนัง เพลง ได้แน่นแบบไม่ต้องกลัวเต็มเลย ในส่วนของกล้องนั้นจะเป็นดีไซน์ สาม กล้อง เป็นกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล ทำให้สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ฟีเจอร์กล้องก็จัดมาให้เพียบ อย่าง Face Beauty สำหรับสาวๆที่ชอบความเกาหลี Blur สำหรับถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ พาโนรามาสำหรับคนที่ต้องการถ่ายมุมกว้าง เรามาดูภาพที่ได้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกเลยว่าสวยสดทุกมุมมอง และสำหรับใครที่จะเอาไว้วิดีโอคอลตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ แถมตัวนี้ก็ยังรองรับ สามจี และ สี่จี ใส่ได้ถึง สอง ซิม ด้านความปลอดภัยก็มีฟีเจอร์ Face Unlock สแกนใบหน้า ที่ทำให้สะดวกรวดเร็วต่อการใช้งาน แบตเตอรี่ให้มาถึง สี่พัน มิลลิแอมป์บอกเลยว่าอึดจุใจ อยู่ได้สบายๆทั้งวันแบบไม่ต้องกังวล สำหรับสายที่จะเอาไว้เล่นเกม เจ้าตัวนี้ก็สามารถเล่นเกมได้หลากหลายเกมเลย ไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ โอ วี Cookie Run หรือเกมต่างๆใน Play Store ก็รองรับการใช้งานเต็มรูปแบบ จุดเด่นที่ต้องพูด คือในส่วนของหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง หกจุดสาม นิ้ว เป็นขนาดที่กำลังพอดี มีพื้นที่บนหน้าจอเยอะๆ และสะดวกต่อการใช้งานมากๆ สำหรับใครที่มีหูฟังบลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานฟังเพลง ดูหนัง คุยโทรศัพท์ได้เลย ยังไม่หมด ยังมีของแถมภายในกล่องสุด Exclusive ไม่ว่าจะเป็นเคสใส ฟิล์มกระจก หูฟัง อะแดปเตอร์ชาร์จ สายชาร์จไมโคร ยู เอส บี พร้อมประกันสินค้านานถึง หนึ่ง ปีเต็ม แต่พิเศษสำหรับใครที่สนใจเพียง สามร้อย ท่านแรกที่ทักแชทเข้ามาตอนนี้ จากราคาปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง